สวัสดีครับพบกับผมนะครับ1ซาวโปรมิวสิกนครปฐมกันอีกเช่นเคยครับ วันนี้นะครับเรามี Klark-Teknik ครับ Equalizer นะครับสุดยอดคุณภาพนะครับรุ่น DN360 England แท้ๆนะครับ สภาพ 99.99% มาอีกแล้วครับ ของสวยๆอย่าพลาดเลยครับ1ซาวโปรนี้ไม่เคยพลาดนะครับนี่ไปดูรอบๆเครื่องกันเลยทำไฟ220 โวลต์อัตโนมัตินะครับ นี่ด้านหลังครับ สวยกิ๊บ อยากให้ชมนานๆครับชมความสวยของ Klark-Teknik รุ่นนี้นะครับ แท้แน่นอน ราคาเปิดตัวนี้แสนกว่าบาทนะครับแต่เราขายกันถูกกว่านั้นเยอะหลักหมื่น 20,000 นิดๆนะครับนี่ สวยมาก เสียงดีเกินคำบรรยายนะครับเบสชัดกลางใสปลายฟุ้งฟิ้งเลยนะครับเรื่องของ EQ Klark-Teknik นะครับ นานๆจะได้สวยๆมาสักตัวหนึ่งนะครับ ก็อยากจะให้ชมกันนานๆนิดนึง ของเรารับประกัน3 เดือนเต็ม ดีแน่นอนไม่มีเดือดไม่มีฮัมนะครับ รุ่นนี้ระวังนะครับซื้อแล้วเจอปัญหาเดือดปัญหาฮัมนี้ปวดหัวเลยนะครับ แต่ของเรา 100% ครับตรวจเช็คเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ นี่ Klark-Teknik สวยๆครับ ใครสนใจก็ติดต่อโทร 082-329-2891 นะครับ สุดจัดสุดจริงครับ Klark-Teknik มีไว้ครอบครองเลยครับไม่ผิดหวัง แค่เห็นโลโก้ก็โอ้โหสุดๆแล้วนะครับตัวนี้ ก็ขอฝากไว้ด้วยครับกับ Klark-Teknik ครับ DN360 จาก1ซาวโปรมิวสิกนครปฐมครับ กับ1ซาวโปรมิวสิกนครปฐมนะครับ